สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับกะมีเลขวิ่งสายด่วนมาเรียบร้อยแล้วครับ 16 กรกฎาคม 68 วิ่งล่าง 2 เลขออก 26 ตรงๆ เนาะครับ มื้อนี้กะมาวัดนี่แหละครับท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศครับ มื้อนี้กะมีหลวงพี่มาพร้อม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ FC ฟังเด้อครับท่านผู้ชม เป็นจั่งใดหลวงพี่งวดว่างหันครับ
ก็ฝันละ
ฝันติหลวงพี่
แม่น
มีบิลเลขที่หลวงพี่ซื้อบ่ครับ
มีอยู่
อยู่ไสหลวงพี่
อยู่เทิง
อยู่เทิงกุฏิติ
แม่น
เดี๋ยวมื้อหลวงพี่ฝัน ผมสิมาตาม เอาบิลเลขมาให้ผมเบิ่งเอาไว้หลวงพี่
ได้ครับ ได้ ได้
ได้ตัวใดแน่ก็หลวงพี่
ได้ 26 กับ 24 นี่แหละ
เข้าตัวกลับบ่หลวงพี่ หรือว่าตรงๆ เลย
ก็ซื้อ
ไปกลับ
ไปกลับ
โอ้
ซื้อไปกลับนะ
ไปกลับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขหลวงพี่อยู่วัด นี่แหละครับ สุดยอดคือกันครับ เอา เลขวิ่งสายด่วนครับผม สามารถแคปหน้าจอได้เลยครับ หลวงพี่มักบ่นี่ครับ งวดนี้ เลขวิ่งสายด่วน งวดนี้วิ่งล่าง 4
อ๋อ วิ่งล่าง 4
คิดว่ามักบ่
น่าจะได้อยู่
น่าจะได้อยู่ครับ วิ่งสายด่วน 1 สิงหา 68 นี่เนาะหลวงพี่
ครับ
งวดนี้ วิ่งล่าง 4 เม็ดเดียว งวดว่างหันวิ่ง 2 เข้า 24 กับ 26 ไปเลยเนาะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาเป็นล่าง รอฝันหลวงพี่เนาะครับ
ครับ
ส่วนมากจะฝันเลาะๆ ก่อนเลขออก 5 มื้อประมาณนี้เนาะหลวงพี่
ครับ
อีกโดนอยู่ มีแต่เลขฝันนี่เนาะหลวงพี่
แม่นครับ แม่น แม่น
นี่แหละครับ ลมก็แฮงโพดเนาะครับ <laughs> เอา ตรงกับเลขฝันหลวงพี่ก็สิคืออยู่เนาะครับ
ครับ
นี่แหละครับ ตามกันต่องวดครับผม แนวทางตัวเลขครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจัดเลขดีๆ แป๊บหนึ่งนะครับ ลมพัดแฮงโพดครับ เอาครับ ได้แล้วครับ นิ่งแล้วครับท่านผู้ชม เลขวิ่งสายด่วนที่ทุกท่านรอคอย งวดว่างหันผมก็ตามให้ FC เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับ วิ่งล่าง 2 งวดนี้วิ่งล่าง 4 ครับ มีฉบับจริง งวดเก่าสถิติให้เบิ่งพร้อมครับ นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็รีบลงด่วนๆ ให้ครับ เอาพิจารณาเบิ่งนำกันครับ หลวงพี่มาบวชอยู่นี่ได้จักปีแล้วหลวงพี่ หรือว่าจักพรรษาแล้ว
ได้หลายปีแล้ว
หลายปีครับ เอา นี่แหละครับ มักตัวใดก็จัดได้ครับท่านผู้ชม หลวงพี่มัก4อยู่แม่นบ่
สี่ชอบอยู่
ชอบอยู่ครับผมนี่แหละครับเอา เดี๋ยวหลวงพี่ฝันมื้อใดผมกะสิมาตามให้เด้อครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ เลขวิ่งสายด่วนครับ นี่แหละครับ บรรยากาศก็อยู่ วัดคือเก่าเลยนะครับท่านผู้ชม หลวงพี่เพิ่นบ่ให้ เห็นเนาะครับมันจะให้ได้ยินแต่เสียง นี่แหละครับ ปกติแต่ละช่องแล้วก็บ่ได้ถ่ายเห็นหน้าพระจักคนเด้อครับผม ส่วนมากจะถ่ายเห็นขาเห็นเอวหรือว่าได้ยินแต่เสียงประมาณนี้ครับ หลวงพี่เพิ่นฝันแม่นครับเพราะว่า แม่ใหญ่มาจังหันเป็นแม่ออกซุมือครับ เพิ่นก็เลย มีแนวทางมาแบ่งปันเห็นอู๋นำไชยเนาะครับเฮ็ดช่องพอดีก็เลยอยากมาแบ่งปันให้ FC ทางช่อง ได้รับโชครับลาภมันๆนำกันครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเลขลาวพ่อเจริญศิลป์ครับ หลังจากที่เพิ่นเข้าเลขไทยทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ มีแม่ FC พ่อ FC เพิ่นคอมเมนต์มา ให้ตามหวยลาวพ่อเจริญศิลป์แหน่เดี๋ยวผมจัดให้แบบด่วนๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ เลขเขาเยอะครับผมแต่ละเซียนแต่ละสำนักเขาทั้งบนทั้งล่างก็มีแล้วครับ ผมก็สิปรับปรุงพัฒนา เดินหน้าสู่ต่อไปครับ นี่แหละครับ ตามกันต่องวดครับ อยู่วัดก็เย็นดีครับท่านผู้ชม หลวงพี่ก็ลงมาเล่นน้ำแล้วครับมื้อนี้ สุดยอดครับผม ครั้งแรกนี่เนาะหลวงพี่ที่มาโบในช่องเนาะ
ครับ แต่ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับผม นี่แหละครับ หลวงพี่ฝันแม่นประมาณนี้ก็ได้ครับ เอาถ้า FC ยังบ่มั่นใจเนาะครับมื้อที่เพิ่นฝัน เดี๋ยวผมจะ เอาบิลเลขที่เพิ่นไปซื้อ มาให้ FC ทางช่องครับ นี่แหละครับ เอาตามกันต่องวดครับผมแนวทางตัวเลขเนาะครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับพิจารณาเบิ่งนำกันครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีก สักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม ก่อนสิ จบคลิปกันไปครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายด่วนครับผม 16 กรกฎาคมกับวันที่ 1 สิงหาครับ 16 กรกฎาคมผ่านมาแล้วเข้า เม็ดเดียวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับสายด่วน มาแน่ๆงวดนี้ วิ่งล่าง 4 เม็ดเดียวครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ลมดีขนาดครับช่วงนี้ครับ ฝนตกตลอดครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ หลวงพี่คือว่าฝนฟ้าปีแรกหรือว่ามาเทื่อแรกไหม ฟ้าลงหม่องใดก็หลวงพี่
ลงมันวางต้นมะขามหมดแล้วครับ
วางต้นมะขามติ
แม่น
ดัง หลวงพี่เห็นบ่
บ่เห็น
มีแต่อันปู่ที่อยู่หั่นนี่เนาะ
ครับ ปู่
ว่าอยู่นำไชคือลงแฮงแท้ นึกว่าไปลงอยู่สา ตอนที่ไปเล่นอยู่หนองครับท่านผู้ชม จั่งใดบัดที่แท้ลงอยู่ฮ่มมะขามนี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่มีเห็นมีแล้วเนาะหลวงพี่
ครับ บ่
ฝนฟ้าไม่ตั้งแต่ย้านนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับ นี่แหละครับ เอา หลวงพี่นี่ส่วนมากฝันนี่จะฝันหลายเที่ยบ่ หรือว่าจะมาแบบทีเดียวเลย
ก็หลายเที่ย
หลายเที่ยแล้วก็
ครับ
มันมั่นใจ แบบว่าหลายเที่ยนี่ คือเฮาไปเบิ่งในความหมายของเลขมันตรงกัน ก็เอาตัวนั้นเลยบ่หลวงพี่
ผมแบบว่าเฮามักตัวใดไหมครับ
ครับ
เฮาบ่จำเป็นว่าเฮาแบบ เอาตามเลขไหม แบบว่าเฮามัก
เฮามักในใจเฮาอยู่แล้วจั่งซั้นเนาะครับ
เฮามักตัวใด
จักงวดแล้วหลวงพี่ที่เข้ามา
ก็ที่ผมบอกอู๋นำชัยก็สองงวดแล้วครับ
สองงวด
แม่น
เข้าตรงๆ โอ้ เสียดายนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แต่เอฟซีจะว่าให้ผมอู๋นำชัยคือบ่ตามให้เนี่ย งวดนี้แหละครับท่านผู้ชม ตามได้แท้ครับ แต่ว่าก็สิให้ได้ยินแต่เสียงหลวงพี่ครับ นี่แหละครับ พร้อม หลวงพี่พร้อมยามใดเนาะครับ ฝันเรียบร้อย ก็จั่งมาเบิ่งนำกันครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับ มีเพียงส่ำนี้ครับ สำหรับแนวทางตัวเลข เลขวิ่งสายด่วนครับ ตามกันต่อเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแนวทางตัวเลขอีกหลายเซียน เลขพ่อใหญ่ เลขพ่อใหญ่เขาอีหลวงพี่ เขาตัวกลับ เพิ่นให้ 62 เลขออก 26
อ๋อ
โอ้ย
บ่ละถืกบ่ครับเลย
พ่อใหญ่ติ พ่อใหญ่ก็ถืกหน่อย
ๆ ดีอยู่ ดีกว่าบ่ได้เนาะ
นี่แหละครับ แม่นครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายด่วนครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่านครับ ขอบคุณแม่เอฟซีใจดี แล้วก็เลขวิ่งสายด่วนครับ นี่แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชม สุขๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ